สวัสดีครับ ผมกฤษดาแสงกล้าครับ ที่ปรึกษางานขายและ Product Genius สยามนิสสันอุบลราชธานีดีออโต้กรุ๊ปครับ กุญแจที่ผมถืออยู่ในนี้เราเรียกกันว่ากุญแจอัจฉริยะหรือ Intelligent Key ครับ หนึ่งชุดจะมีกุญแจ Intelligent มาให้สองลูกครับผม มาพร้อมกับแผ่นเหล็ก เล็กๆนี่นะครับ ในนี้จะมีเป็นโค้ดของลูกกุญแจอยู่ข้างในด้วย ตัวนี้เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ ในยามที่ลูกกุญแจหายหรือต้องการทำลูกกุญแจใหม่ โค้ดที่อยู่ในนี้เราสามารถนำมาอ้างอิงในการทำลูกกุญแจลูกใหม่ได้ครับ ในการใช้งานกุญแจ Intelligent ครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ใช้เป็นรีโมทล็อกรถหรือปลดล็อกครับผม ขั้นตอนต่อมาครับ เพียงเราอยู่ในระยะ แปดสิบ เซนจากลูกกุญแจถึงปุ่มปลดล็อกนี่นะครับ เราสามารถกุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าได้เลยครับผมระยะ แปดสิบ เซนสามารถล็อกรถ หรือปลดล็อกได้เลยครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่ของลูกกุญแจหมดครับ เราสามารถปลดสลักจากปุ่มด้านหลังนี้ครับ เพื่อดึงเอาลูกกุญแจออกมาไขตรงนี้เพื่อเปิดประตูรถได้ครับ หลังจากล็อกรถ สามสิบ วินาทีครับ สัญญาณการขโมยจะทำงาน หากคุณไม่เปิดรถผ่านระบบของรีโมท จะมีเสียงสัญญาณการขโมยดังขึ้นครับ กุญแจ Intelligent Key คือกุญแจที่มีระบบที่เรียกว่า Immobilizer Immobilizer คือกุญแจที่มีชิปฝังอยู่ในกุญแจ Intelligent Key ตัวนี้ โดย อี ซี ยู จะอ่านค่ามาที่ชิปตัวนี้ เมื่อชิปตรงกันค่าตรงกัน อี ซี ยู ถึงจะอนุญาตให้สตาร์ทรถได้ วิธีสตาร์ทรถง่ายๆครับ แค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทแค่นั้นเองครับ แค่นี้ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วครับ ทั้งหมดนี้คือการใช้งานของระบบกุญแจ Intelligent Key ครับ ต้องการรู้เรื่องอะไรรู้เรื่องส่วนไหนของรถนิสสันทักเข้ามาได้นะครับ ผมเป็น Product Genius พร้อมที่จะตอบทุกคำถามที่ทักเข้ามาครับ ถ้าชอบถ้าใช่อย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ